ไม่นะปีเตอร์ ไม่นะคุณโทนี่ ไม่นะ take ที่สอง take ที่สาม ไม่นะปีเตอร์ ปีเตอร์ นายไม่ได้เล่นใช่ไหม ไอ้มัน ไอ้แมงมุม แกใช่ไหม ทุ่ม หยุดเข้าไว้ โอ้ย เดี๋ยว นายไม่คิดเลยเหรอ อะไรทำไปเพื่ออะไร โอ้ย คุณโทนี่เอาวันนี้สิโอ้ย โอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันกลับมาแล้ว จาวิส ไปกระสุนมิสไซล์ โอ้ย คราวนี้แหละ ไอ้มันสำปะหลังม่วง ที่แกพูดว่าอะไรนะ โอ้ย โอ้ แกยังไม่อยากตายฉันรู้แต่ว่าฉันน่ะต้องฆ่าแก โอ้ย โอ้ยทำไมแขนมันหนักกันอ๋อ ไม่แกมันแข็งแกร่งขนาดนี้ ขอประทานโทษฮะคุณทำอะไรลงไปฮะ ปุ๊บ เอ้ย คุณคิดเหรอฮะว่าคุณทำแบบนี้มัน จะสู้ผมได้ เอ้ย คุณคิดเหรอฮะว่าคุณจะทำผมได้ คุณไม่อยากโดนทุ่มหรือซับศอกเหรอครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมยังไม่ตายฮะ เพราะผมคือโทนี่สตาร์ คุณโทนี่ คุณโทนี่ คุณกลับมาแล้ว โอ้ย เจ็บนะ อ๋อ ขอโทษฮะ ขอโทษฮะ แต่สูงกว่าฉันอีกแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ใช่แต่สูงกว่าฉันอีกเยอะเลย โอ้ยเอาเต็มโมอยู่ได้อ๋อ เออ เออ โอ้ไม่นะโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  แกคิดว่าแกทำแบบนี้มันจะถูกเหรอ จ้า อันนี้แก ตาฉันแล้ว แทงสับศอกไข่ เฮ้ยไม่นะแทงทะยานตูดโอ้ เอเจนซี่โอ้ยโอ้ย อู้ อู้ เอ R R C B O R C A R R C R C A R มาร์ค56นี่แกเปิดร่างใหม่เลยใช่ไหมมาร์ค56นั่นนะ แตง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  หมดเวลาโอ้ย จริงด้วยมันเป็นร่างใหม่นี่นะ มาร์ค43อย่าคิดจะตีนิ้วได้เลย ดูนี่นะ ยัดกระหม่ำ คิดจะซับสองฉันเหรอ สามัคคีคือพลัง ยับยั้งคนชั่ว ไอ้มันสับปะหลังหัวโลเลย อ้าวเอ็งพูดแบบนี้ใช่ไหมเอ็งจะกลับไปได้ตายอีกแน่ ไม่ได้พุดไม่ได้เกิด เปิดหมดมาร์ค51 52 50 50 56 ดึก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  อุ หมดเวลา ฉันยอมก็ได้ ฉันยอมก็ได้ เต็ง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 เขาไปแล้ว ใช่ไหมเพื่อน ใช่ใช่ใช่เขาไปแล้ว อ้าว แล้วถ้าอย่างนั้นว่า ฉันยังไม่ไป